สวัสดีค่ะ โซแบมนะคะ ปณิชดาคงสวรรยา มิสแกรนด์ลำพูนค่ะ
เชิญค่ะ
ฟ้า
อืม
เหนื่อยไหมวันนี้
ไม่เหนื่อยหรอก
คิดถึงที่สุดเลยอะ
ก็ หนูทำงานเยอะ ก็เพื่อพี่ไงคะพี่แบบ
อะไร
ต้องกินด้วย
ใช่ แล้วดูหอยใหญ่มากอะ
ใหญ่ใหญ่กว่าหน้าอีก อะไรนะ
เอ้ย
อ่ะอันไหนอีก
ดู
ใหญ่มาก
นี่ต้องใส่นี้ด้วย
อ่ะ อ่ะอ่ะ
เดี๋ยววะ
พอแล้วพอแล้วพี่แบม
โอ้โดง
อืม
มันใหญ่ไปอ่ะ มันแน่นมากเว้ย
อืม
อืม อืม
เกือบกลืนไม่ลงคอ
คุณพัดพอแล้วตีสี่แล้วคุณพัดเธอพอก่อน มานี่เธอจะติ๊บเรื่องของเรื่องเธอจะติ๊บเดี๋ยวฉันดูก่อนเธอติ๊บเท่าไหร่ เร็ว เร็วเร็วเธอหมดเวลาแล้ว โอเคติ๊บไปหนึ่งหมื่นบาท
โอ้โห
เอาห้าพัน
ทำไมอ่ะพี่เดช
มามา เอ้ยกี่คนนะ ไปคนต่อไปครับ
มาได้เลยครับ มาคนต่อมาครับ มา stand by ได้เลย
ใครอยากถ่ายก่อนขึ้นมาเลยนะครับ
โอเค you please stand stand by
ไป next
กดกล้องไปดู
So everybody only take a photo and go because she's so
โอเค but it's okay maybe
She's so tired, please. Yeah.
Thank you so much ขอบคุณครับ
เราใกล้ๆได้กลิ่นปะ
ได้กลิ่นชัดมาก
จริงเหรอหอมปะ
สุดๆหอมมาก
หอมปะ
เอาละเขามีคนหึงอ่ะเขามีคนหึงอ่ะทุกคน เขามีคนหันมาจิกตาเมื่อกี้
เขาไปปล่อยให้คนอื่นดมได้อะเป็นไรอะ
ไอแบมไอแบม
เรื่องปกติเขาเช็คน้ำหอมเฉย
หอมแบบจะบ้า
เอาเอาเอาเช็คอีกรอบว่าใช่ไหมสรุปใช่ปะ
ใช่ คือใช่เลย
ไหนลองดมสิไหนลองดมสิ
ขอดมใกล้ๆ
อ่ะลองดมสิ
เฮ้ยหอม
จริงไหม
ไม่ธรรมดานะคะเนี่ยคนนี้นะคะ